โอ๊ย
เออผมขอโทษครับผู้จัดการ
ทำไมแกวางของเกะกะแบบนี้ล่ะ เห็นไหมรองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
เออ ผมขอโทษครับครั้งหน้าผมจะระวังกว่านี้ครับ
ขอโทษแล้วมันหายไหมหาอะไรมาเช็ดรองเท้าฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเช็ดรองเท้า
ใช่ เช็ดให้สะอาดเพราะฉันต้องไปพบลูกค้าอีก
ครับ
แกเอาผ้าอะไรมาเช็ดให้ฉันเนี่ย ทำไมทั้งคันทั้งเหม็นแบบนี้
เออ ผ้าคีริ้วครับ อันงั้นเดี๋ยวผมเอารองเท้าคุณนุ้ยไปทำความสะอาดให้นะครับ
ไม่ต้อง จ่ายเงินชดใช้มาเลยนะฉันจะเอาไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่
เออ ผมไม่มีเงินหรอกครับ
จะไม่มีได้ยังไงล่ะ
เออแต่นั่น มันเงินเดือนผมนะครับ
ค่ะ ทำตามที่ฉันสั่งไว้ด้วยนะคะ
เออ ขอโทษครับ คราวหน้าผมจะระวังกว่านี้ครับ
รบกวนด้วยนะคะ
วางของยังไงให้เกะกะขวางทางเดิน ดูสิรองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปนะคะ
ผมขอโทษครับผู้จัดการ
ค่ารองเท้าฉันสามพัน วันนี้ฉันอยากจะไปนวดฉันขอเพิ่มอีกห้าพันนะ เหลืออีกสี่พัน คงพอใช้อยู่หรอกมั้ง
เงินแค่นั้น มันจะไปพอใช้ได้ยังไงล่ะครับ
ผู้ชายให้มันพอสิ อ่ะนี่ของเธอ ของนาย
ผู้จัดการก็โหดเกิน อ่ะเอาไปใช้ก่อนนะ ช่วยได้เท่านี้แหละ
ขอบใจพวกนายมากๆนะ
กินข้าวกันครับ ไปกินข้าวกัน
คุณนุ้ยคะ
ค่ะ
คุณจ่ายเงินเดือนรปภกับแม่บ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว เมื่อกี้คุณทำอะไรกับคุณต้า
เออเมื่อกี้ฉันเอาเงินเดือนไปให้คุณต้านะคะแต่คุณต้าเขาก็ทำซองเงินหลุด คุณหวานไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ
ก็ได้ค่ะ วันนี้ฉันจ่ายเงินเดือนคุณนุ้ยพอดี แต่ ฉันปวดตัวนะคะ อยากไปนวด ฉันขอสัก ห้าพันนะคะ แล้วก็ รองเท้าก็เก่าแล้วด้วย ขอเพิ่มอีกสามพันนะคะ
ท่านประธานพูดเล่นหรือเปล่าคะเงินเดือนฉันแค่ไม่กี่พัน กว่าจะสิ้นเดือนฉันคงไม่พอใช้แน่เลยค่ะฉันยังมีค่าบ้านค่ารถที่ต้องผ่อนอีกนะคะ
ก็อยู่ให้ได้สิคะ กับคุณต้าคุณยังทำเลย แล้วคุณไม่คิดเหรอ ว่าคุณต้าเขาต้องใช้จ่ายเหมือนกันอะ
แต่ท่านประธานคะเขาเป็นแค่รปภ ฉันว่าเงินเดือนแค่นั้นเขาใช้จ่ายได้สบายๆเลยนะคะ
แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปเอาเงินเขาแบบนั้นนะคะ แล้วก็อย่าดูถูกงานคนอื่น ทุกคนเขาทำงานเพื่อแลกเงินไปดูแลครอบครัว งานเขาอาจจะลำบากกว่างานคุณก็ได้
จะลำบากอะไรล่ะคะเป็นแค่รปภ วันๆแค่นั่งนั่งยืนยืนไม่เห็นได้ทำอะไรเลยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณนุ้ยไปทำงานไปเป็นรปภหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ไม่ได้นะคะท่านประธาน ท่านประธานจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะคะ ฉันเป็นผู้จัดการจะให้ฉันไปเป็นรปภได้ยังไงล่ะคะ
หรือคุณนุ้ยอยากโดนไล่ออกคะ เรื่องที่คุณโกงเงินเดือนคุณต้า ฉันสามารถไล่คุณออกได้ง่ายๆเลยนะ
ก็ได้ค่ะฉันทำก็ได้ค่ะ
คุณนุ้ยไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน งั้นฉันจะให้คุณต้า คนที่มีประสบการณ์มาสอนงานคุณนุ้ยนะคะ ถ้าคุณต้าประเมินคุณนุ้ยไม่ผ่าน ฉันก็จะไล่ออก แล้วก็อย่าลืมคืนเงินคุณต้าด้วยล่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณต้าคะ
ครับ
ฉันฝากสอนงานคุณนุ้ยหน่อยนะคะ ถ้าทำงานไม่ดีไม่ทำตามระเบียบ ก็อย่าใจดีให้ผ่านล่ะ
อ๋อได้ครับคุณหวาน เออ คุณนุ้ยครับ คุณนุ้ยช่วยรวบผมด้วยนะครับ แล้วขยะพวกนี้คุณนุ้ยช่วยเก็บด้วยนะครับ
ค่ะ ฉันจะรวบผม แต่ขยะพวกนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่ต้องเอาไปทิ้ง มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านไม่ใช่หรอ
ต้องแบ่งหน้าที่กันขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถึงมันจะไม่ใช่หน้าที่ของคุณ แต่ถ้าช่วยได้ก็ควรช่วยนะครับ แล้วขยะอยู่ใกล้คุณขนาดนี้ คุณนุ้ยไม่เอาไปทิ้งคุณนุ้ยจะนั่งกับขยะเหรอครับ
ค่ะ ฉันเอาไปทิ้ง
ได้ครับ แต่ถ้าคุณนุ้ยทำไม่ได้ ผมไม่ให้คุณนุ้ยผ่านนะครับ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าคนมีอำนาจเหนือกว่า หากเอาไปใช้ในทางที่ผิด ก็ไม่น่ายกมือไหว้ ไม่น่าเคารพนับถือ